นี่ออกแนวสุดๆต้องดูไง
เพลงอ่ะ
อ่าเริ่มแล้วนะ
แต่อย่าตีหน้าหนูพอ
อายังอายัง
หนึ่งสองเริ่ม เอาลูกชายกูเอา อีกรอบหนึ่งลูกชายมาเต้นแอโรบิกอ่ะ ลูกชายมาเต้นแอโรบิกอ่ะเอาใหม่
เดี๋ยวมันเพิ่มเรียงพี่นุชาแปดหมื่นยัง
กดตะกร้าเดี๋ยวนี้กดตะกร้าเดี๋ยวนี้กดตะกร้าเดี๋ยวนี้เจ็ดหมื่นสี่เจ็ดหมื่นห้า
ไม่เพิ่มเลยยังไม่แปดเลย
กดตะกร้าเดี๋ยวนี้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 
เอาใหม่อีกทีที
อ่ะเริ่มนะ เดี๋ยว ลูกชายกูแฟนเราเป็นนักเต้นนะลูกเราก็ต้องเต้นมี skill เต้นหน่อย
อีกที
เรามีแฟนเป็นนักเต้นขออีกรอบหนึ่ง
อีกที
แล้ว
ติวกันนะ
แก้ตัวต่อมาแก้ตัวอีกที
โอ้โหแล้วแฟนไปช่วยสอนกันเลย
แต่ไม่ได้ท่าไหนไม่ได้ท่าไหน
ดีเต้นดีเลยเมื่อกี้ถามพี่เต้นจะดี
ได้เลย จริงเหรอ
อ๋อพี่รู้แล้ว มันจะมีคนละครึ่งคนหนึงร้องเพลงได้คนหนึงเต้นได้ครึ่งหนึ่งของชีวิตเออ
เออ ยินอย่างไง
หยินอย่างอ่ะอีกรอบหนึ่ง
อายังอายังให้รอบนึงเร็ว
เออได้ ได้แล้ว
แต่เรื่อง
เมื่อกี้ก็คือถ้าไม่ได้แต่ว่ายิ้มไว้ก่อน เพิ่มมาอีกหนึ่งหมื่นอีกหนึ่งพัน
โอ้โหกำลังจะดีใจหนึ่ง